สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ ตาเบนซ์กินเที่ยวสร้างครับผม วันนี้ครับตาเบนซ์มีเมนูแล้วครับผม นั่นก็คือ หมูย่างยำสมุนไพรครับผม
Okay.
นี่ครับ เดี๋ยวเราเอาหมูไปย่างนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตาเบนซ์จะทำยังไงครับผมนะ เริ่มทำกันเลยครับผม ลุย สุกแล้วครับผมสุกแล้ว
หั่นนะ
แล้วก็มาหั่นใส่หม้อแล้วนะครับผมนะ เตรียมยำเลยครับ หั่นใส่หม้อเลย เงาจะบางๆสักหน่อยนะครับผมนะมาค่ำแล้ว ครับผม เราก็ได้หั่นเนื้อเสร็จแล้วนะครับนะเพิ่ง ย่างมาเสร็จร้อนๆเลยครับนะหั่นแล้วก็มาเริ่มยำกันเลยครับนะยำสมุนไพรครับผม เครื่องปรุงสมุนไพรครับนี่ครับมี ข้าวคั่วครับนะแล้วก็มีพริกสดซอยครับผมนะ มีต้นหอมซอยครับ มีตะไคร้ซอยครับขิงอ่อนครับขิงอ่อนซอยมี ต้นหอมเอ้ยไม่ใช่ต้นหอมหัวหอมซอยครับผมนะ นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
ค่ะ
ข่าซอยครับผมนะแล้วก็ใบมะกรูดซอยครับผม
ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียมซอย
อ่ะอันนั้นกระเทียมนะครับอันนี้กระเทียมนะครับผม อ่ะเริ่มทำกันเลยครับผมอ่ะ เริ่มเลยเริ่มเลย นี่หม้อเราอยู่นี่ครับ จัดเลยครับผม วันนี้แม่ครัวเราโชว์ฝีมือครับผมนะ ใส่หม้อเลยครับ ใส่หม้อเลยใส่หม้อเลย ผักคั่วครับใส่ไปเลย ใบมะกรูดซอยใส่ไปเลยครับนะเครื่องที่เราเตรียมข่าใส่ไปทุกอย่างครับที่เราพูดเมื่อกี้แหละครับใส่เข้าไปเลย ใส่ไปเลยครับใส่เข้าไปเลย ปรุงเครื่องเลยครับ ผงนัวครับใส่เลย ตามใจชอบเลยครับผม น้ำปลาครับ ใส่เลย เดี๋ยวเรามีมะนาวครับนะมาบีบมะนาวครับ มะนาวลูกใหญ่ครับผมนี่ เรียกมะนาวอะไรเนาะลูกใหญ่ๆนี่ น้ำเยอะนะครับนี่ มะนาวลูกใหญ่ครับผม บีบใส่เลยครับ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะครับผมนะ
ใส่พริกป่นนิดหน่อย
ใส่พริกป่นนะครับนะนี่ใส่พริกป่นครับ
รส
นี่ครับผม น่าทานครับน่าทานไหมครับคุณผู้ชมน่าทานไหมครับ เสร็จแล้วครับนะ จะใส่จานเลยครับผมนะเอาไปเสิร์ฟเลยครับผมนะ จะใส่จานเลย นี่ครับผม เสิร์ฟแล้วครับ ก็เสิร์ฟแถวนี้แหละครับผมนะ <laughs> เสิร์ฟอยู่แถวนี้แหละครับ ครับผมนี่ น่ากินไหมครับคุณผู้ชม
ยำสมุนไพร ผักสมุนไพร
ยำสมุนไพร หมูย่างครับหมูย่างยำสมุนไพรครับผม นี่ผักมาเป็นสวนเลยครับโอ้หอมผักแพรวครับผมนะ ผักแพรวนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับ มาครับคุณผู้ชม กิน ยำ สมุนไพรเนื้อย่างกับตะเบนนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวชิมเลยครับผม กินเลยกินเลย นี่ครับผม นี่ ทำใหญ่ๆกันไปเลยครับ กินเลย สุดยอดครับผม นัวกลมกล่อมครับผม แปลครับ กินเลย เยี่ยมครับ ถั่วครับถั่ว อีกคำหนึ่งครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม กิน ยำสมุนไพรเนื้อย่างกับตะเบนนะครับผมนะ ก็ คลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับนะนี่คำสุดท้ายครับผมนะ ให้ FC ของเรานะครับอ่ะกินเลยครับผม สุดยอดครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ